ใจเล็กจะเป็นใคร อาจจะใหญ่แต่จริงใจนะบอกเลย
เสียงดังพันนี้ต้องโดนสักที ลี่ ดึกดื่นป่านนี้ไซไม่นอนเนี่ย
มินมาวันแรก มามากด้วย นอนไม่หลับ
ไซเธอไม่ข่มตาไปอะมันจะได้หลับ
พยายามแล้วข่มตาแล้วมันนอนไม่หลับ
เธอไม่นับแกอะ นับไปแต่เดี๋ยวก็หลับแหละ
นับแกะ ทำมาหมดเลี้ยวนอนไม่หลับเลย
ต้องใช้ท่าไม้ตายสินะ นี่ถ้าไม่ทองนะ ไว้เก็บไว้ใช้เองตอนโกรธน้องเสร็จสกิด เขาบอกว่าฟิน ผ่อนคลาย หอมชวนหลับจริงไหมวะ ว้าว อย่านะ อย่าหลับ เอาไป Laurier Good Dream Lavender ไปใช้แล้วไปนอน
แล้วถ้าใช้แล้วไม่หลับหรอ
เธอลองก่อนตาแล้วเธอจะหลับนี่ บ๊ายบาย หลับเร็วนะ ไม้ตายได้พ้น เราไปนอนกันเถอะลูก นาลี่หนูหลับแล้ว เราจะได้นอนกันแบบสงบสุขสักที บ๊ายบาย
เสียน้ำตา
ว่าเช้าๆ ใครมาร้องเพลงเสียงดัง เสียงดังพันนี้ต้องโดนสักที
นี่ เจอลาเวนเดอร์ไปมาคืนนะ กลิ่นหอมผ่อนคลาย หลับสบาย ตื่นมาก็สดชื่นฟินมากนี่ ไว้ยัดคลิปลงติ๊กต็อก
โอ้ย Laurier Good Dream Lavender ปังไม่ไหว ลิลลี่ยังคึกไม่หยุดเลย สาวๆ ต้องลองใช้แล้วนะ กลิ่นใหม่นะ บอกเลยว่า Laurier Good Dream Lavender รับรองว่าฟินนอนหลับสบาย แล้วก็ตื่นมาสดชื่นดีแบบลิลลี่เนี่ย